ตรงนี้ยังเป็นแค่ทาง ไปแค่ ทางขึ้นบันได ถ้ามาวันธรรมดาไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็ จะโล่งๆครับไม่ค่อยเหนื่อยมาก มากันง่ายๆแทบไม่มีคนไม่ต้องเบียดกันเลย นี่ยังไม่นับขั้นนะ จุดเริ่มต้นขั้นแรก จะอยู่ตรงข้างหน้าเนี่ย สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น เทศกาลระหว่างทางก็จะมีขายน้ำขายร้านขายน้ำขึ้นเรื่อยๆมีจุดพัก มีไฟช่วงเปิดช่วงกลางคืนแต่ตอนนี้เรามาก่อนหน้างานก็จะ ยังไม่ได้ มีร้านมีอะไรมาเปิดเต็มที่บอกใครที่ยังไม่ไหวตรงนี้ก็ ไม่ไหวก็อย่าไม่ต้องขึ้นไปขึ้นพระพระใหญ่ก็ได้พระใหญ่ประมาณห้าร้อยขั้น จะจะเบากว่านะฮะ นี่ก็เป็นจุด สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้นจะเริ่มจากจุดนี้นะฮะ จากซุ้ม ขึ้นไปจะมีทางพักเรื่อยๆนะร้านค้าร้านอาหารไทยพักก็ใครเหนื่อยก็พัก หนุนน้ำแม่ค้าท้องถิ่นได้นะฮะ ยังไม่ถึง นาทีหัวใจเต้นไปร้อยสิบสี่แล้ว เดินทีละสองก้าว นี่ร้านเขาก็ยังไม่เปิดนะ ถ้าช่วงเทศกาลก็ เปิดเต็มที่คุกข้างทางมีเรื่อยๆ ทางก็ไม่ได้ชันมากฮะ ถ้าไม่มีปัญหาเรื่องเข่า เดินทีละก้าวก็ได้ถ้าไม่ ไหวโอ้เหนื่อยละ
อ้ายร้อน
ถุงซิ่งเวลาลงก็สบาย อันนี้ผมผ่านไปหกนาทีละ ถึงพันเก้าแล้ว เขาจะมีจุดป้ายบอกตลอด จุดนั่งพักนะครับ อันนี้พันเก้า เห็นหลังพระ องค์พระใหญ่แล้วไปกันต่อยังไหว ตอนนี้ heart rate ขึ้นร้อยห้าสิบ เราคิดว่าถ้าร้อยสักร้อยหกสิบเราจะพัก นี่เดินมา ยี่สิบนาทีแล้ว เรื่อยๆช้าบ้างกลางๆบ้างแต่ไม่แต่ไม่เร็วนะ ไม่ไหว มาได้สักสองพันห้าแล้ว ข้อดีก็คือไม่มีคน แต่ก็จะร้อนหน่อย ถ้าเข้าช่วงเทศกาลคนกลางคืนกลางตอนเย็นก็น่าจะคนเยอะครับ นี่ไม่มีคนเลย แต่ผมไม่ได้วางแผนไงเพราะมันใกล้บ้านแค่สิบโล อยากมาก็มาเลย สองพันห้าร้อยแล้วไปต่อ heart rate ร้อยสี่แปดเดี๋ยวให้ลงสักร้อยสามสิบ นั่งพัก สัก อ่าร้อยสามสิบละสักครึ่ง สักนาทีหนึ่งพอแล้วไปต่อ ตอนนี้ ผ่านมา ยี่สิบแปดนาทีละ เราถึง สามพัน แล้วอีกแค่ เจ็ดร้อยกว่าขั้น ไปต่อ เฮ้ย เห็นซุ้มวัด ริบๆแล้วใกล้แล้วไปต่อ ถึงแล้ว ใกล้ความเป็นจริง heart rate วิ่งอยู่ร้อยห้าสิบหกสิบตลอดเลย ถ้าเห็นหินสี สีทองนะครับ เราก็เห็นซุ้มเนี่ยแปลว่าถึงแล้ว ไปะลุย จะถึงอยู่แล้ว ในที่สุด เราก็ถึงแล้ว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ใช้เวลาไป สี่สิบสอง นาที ข้างบนก็เป็นวัดนะครับ มาไหว้พระกัน นี่ครับ มีจุดให้ถ่ายรูปว่าเช็คอินว่าถึงแล้ว สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขั้น ดูวิว ลพบุรี เราจะลงกันเลยนะครับ ไปกันเลย สิบเอ็ดโมงยี่สิบสาม ใช้เวลากี่นาที แต่ลงไม่เหนื่อยเท่าไหร่แล้วฮะ เพราะทางมัน ทางลงไม่เหมือนเดินขึ้นชัน อ่ะ เราลงกันต่อแล้วใกล้ถึงละ ขาลงใช้เวลาไม่นานเท่ากับขาขึ้นนะฮะ มันจะไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่ ถึงแล้วทางลง สามเจ็ดเก้าศูนย์ ขั้น ขาลงเราใช้เวลาไปประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาทีครึ่ง ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนาทีครึ่ง ขาขึ้นมาใช้สี่สิบสองนาทีนะฮะ แล้วก็ขาลง ลงมาจากเขาวงอีก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นาที ไปเสร็จแล้วก็ชั่วโมงนิดๆ ก็หมดสภาพเหมือนกัน เอ่อ เดี๋ยวลาแล้วครับ